พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 3 สุขศึกษาและพละศึกษา
การควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายเมื่อมีอุปกรณ์ประกอบ การเคลื่อนไหวในขณะที่มีอุปกรณ์ให้ใช้มือจับ ยึด ถือ แบก อุปกรณ์ให้มั่นคง แล้วปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับท่าทาง ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ
ขว้างลูกบอลเข้าประตู ถือลูกบอลด้วยมือข้างที่ถนัด ยืนตรงจุด ขว้างลูกบอลซึ่งห่างจากประตู 5 เมตร เอี้ยวตัว เหวี่ยงแขนไปด้านหลัง แล้วขว้างลูกบอลออกไป โดยแรงให้เข้าประตู
โยนลูกบอลลงตะกร้า ถือลูกบอลไว้ในมือ โยนลูกบอลออกไปในลักษณะหงายมือให้ลงตะกร้าที่เพื่อนถือไว้ในระยะห่างประมาณ 3 เมตร
นั่งทุ่มลูกบอลกับคู่ นั่งหันหน้าเข้าหาคู่ ใช้เท้ายึดด้านหลังขาของคู่ให้มั่นคง ใช้สองมือถือลูกบอลไว้เหนือศีรษะ ทุ่มลูกบอลออกไปให้คู่ ซึ่งรับลูกบอลแล้วทุ่มคืนแบบเดียวกันสลับกันไปมา ยืนโยนและรับลูกบอลกับคู่ ยืนเท้าแยกห่างกันประมาณ1ช่วงไหล่ หันหน้าเข้าหาคู่ ระยะห่างประมาณ3ก้าว คนหนึ่งจับลูกบอลด้วยสองมือไว้บริเวณเอวด้านขวา อีกคนเตรียมรับลูกบอลบริเวณเอวด้านซ้ายของตนเอง โยนและรับลูกบอลสลับกันไปมา โยนลูกบอลเล็กหรือลูกเทนนิสสลับมือ ใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง จับลูกบอลเล็กหรือลูกเทนนิสไว้ โยนลูกบอลเล็กหรือลูกเทนนิสแล้วรับด้วยมืออีกข้างสลับกันไปมา โดยโยนระยะต่ำก่อน แล้วจึงโยนให้สูงขึ้นเรื่อยๆ